ถามประจำหน้าเพจว่ายางปีใหม่ยางปีไหนอะไรยังไงวันนี้มาตอบคำถามคลาย อ่าความรู้นิดนึงนะครับว่ายางปีใหม่ไม่ได้สำคัญกับยางมือสองยางเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรมาดูกันตัวอย่างง่ายๆ บี เอฟ Bullet ปีสองหนึ่ง สองเจ็ดห้า ห้ายี่สิบ ยู เอส เอ ครับเป็นไง กินริมกินข้างนี่ฮะ ชุดปียี่สิบเอ็ดนะนี่ดูนะ อ่าคุณดูเอา ตัวนี้ชุดหนึ่งอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับสำหรับยางอ่าปีใหม่ แล้วก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรคนที่ชอบยางปีใหม่แต่โครงสร้างยางเป็นแบบนี้คุณจะเลือกอะไร กับอ่ะมาดูตรงนี้ สองเจ็ดห้าเหมือนกันครับ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ เป็น บี เอฟ Bullet เหมือนกันแต่ปีนี่ครับขออนุญาตดูเลยปีสิบเก้า อันนี้ถนอมยางครับรถไม่ค่อยได้ใช้ นะยางวิ่งน้อยตอนนี้อยู่ประมาณตอนนี้เลยนะเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากราคา สี่หมื่น เนี่ยตอนนี้เราขายอยู่ประมาณแค่ เก้าพันห้าร้อย เองต่อชุดประมาณนี้ นะตัวนี้เอาไปใช้เลยมาแล้วเรียบร้อยปีสิบเก้า แล้วก็ตัวนี้ ปีใหม่ก็จริงแต่เราไม่ได้ขายปีเราขายโครงสร้างยางที่เหลืออยู่อย่างที่ผมบอก อยู่ประมาณตอนนี้ก็อยู่ประมาณแค่ ห้าพันห้าร้อย เท่านั้นเองเอาไปใช้สบายๆไม่ต้องใช้เงินเยอะเห็นไหมว่าอันนี้เป็นตัวอย่างสั้นๆว่าที่ถามผมว่าเฮ้ยยางปีใหม่เนี่ย หรือยางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่เนี่ย มันสำคัญหรือไม่ อันนี้เป็นตัวอย่างเลยครับไม่ครับหรือมาดูอ่ะอันนี้เป็นยางออฟโรดอ่ะมาดูมาดูยางไอ้นี่กัน มาดูยางพวกอ่ายางซีรีส์ที่ใช้ความเร็วสูงแล้วกันอ่ะอันนี้ปีอะไรครับ ปีสองสามครับ อ่ายางปีใหม่นะถือว่าปีใหม่เลยนะปีสองสามใช้กับรถอะไรเนี่ยใช้กับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยางล้อหลังเป็นไงอันนี้คือเติมลมอ่อนกินกินด้านในมุม camber ลบตัวนี้ใช้ได้ก็ประมาณสักลูกค้าใช้อยู่ประมาณเขาบอก สามหมื่น โลจบแล้วยังไงต่อเอาไปใช้ต่อไม่ได้ แล้วเพราะว่ากินริมแล้วไม่สามารถขายต่อได้อันนี้ผมเอามาเป็นเทคนิคให้ลูกค้าดูนะครับอันนี้สำหรับยางเก่าแล้วก็นี่ไงยางยางปีใหม่เหมือนกันปีสองสามอ่าขออนุญาตดูนี้เลยครับนี่ เห็นไหมสะพานยางหมดแล้วไม่สามารถที่ใช้ได้สะพานยางมัน หนึ่งจุดหก มิล อันนี้มันต่ำกว่าแล้วเนี่ยมันใกล้เคียงแล้ว หนึ่งจุดหก มิลเราใช้ประมาณสักสามมิลนะตัวนี้คุณก็ใช้ไม่ได้แล้วนี่ไงคือยกตัวอย่างสำหรับยางปีใหม่ที่คุณถามกันว่าเอ้ยยางมือสองปีใหม่ปีใหม่ขอได้ไหมนู่นนี่นั่นเป็นไงครับนี่ปีใหม่ปีใหม่แล้วก็อันนี้ก็คือปีใหม่ ปีใหม่กว่า แต่สิ่งสำคัญผมเคยเรียนเคยบอกไปเสมอว่า ยางปีใหม่เนี่ยมันไม่ได้สาระสำคัญ แต่มันคือโครงสร้างยะเอ้ยโครงสร้างยางที่สำคัญกว่า โครงสร้างยางที่เหลืออยู่สำคัญที่สุด เพราะคุณไม่รู้เลยว่าผู้ใช้บริโภคคนแรกเนี่ยเขาใช้ยางยังไงแบบไหน แล้วก็ดูแลยางรักษาลมยางไหมดูแลการรักษายางหรือตากแดดทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่าเราไม่รู้ ตรงนี้เราเราเราไม่ได้แต่สำคัญคือวันนี้เราคัดโครงสร้างยางก่อน แล้วเราก็เลยบอกว่าสิ่งที่พี่ๆถามผมหรือเพื่อนๆถามผมในเพจว่า เฮ้ยยางปีอะไรยางปีอะไรวันนี้เลิกถาม ควรจะถามว่าโครงสร้างยางเหลือเท่าไหร่ แล้วเราจะใช้ประมาณเท่าไหร่ กี่ประมาณกี่กิโลคุ้มไหมใช้จ่ายเงินเท่าไหร่ อันนี้สำคัญที่สุด อันนี้สี่หมื่นอันนี้สี่หมื่นยางใหม่นะ แต่คุณจ่ายวันนี้เก้าพันห้าบอกเลยคุณจ่ายไม่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะจ่ายประมาณยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แต่คุณได้ใช้ยางประมาณห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะใช่ป่ะจ่ายแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่คุณใช้ได้ยางอีกห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะตัวนี้ก็ได้อีกอ่ะดูแล้วกันประมาณกี่หมื่นโลอ่ะถ้าปกติประมาณแสนโล คุณก็ได้ใช้อีกประมาณห้าหมื่นโลอ่ะคุ้มไหมล่ะเนี่ยดูเอาดิอ่ะกระยางปีใหม่หน่อยอ่ะคุณก็ใช้ได้ตัวนี้ประมาณสามหมื่นโลสองสามหมื่นโลคุณก็หมดแล้วอ่ะแต่ปีใหม่นะ เห็นไหมเป็นตัวอย่างง่ายๆสั้นๆ เอาเป็นว่าทริคนี้เอาไปใช้กันดูดูการดูโครงสร้างยางสำคัญที่สุด ผมเนี่ยประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีที่อยู่ยางรถยนต์มาเนี่ยไม่ว่าจะยางใหม่ยางมือสองเนี่ย ผมอยู่กับยางมือสองมาเพื่อช่วยเหลือคนเพื่อเอาไปใช้ชั่วคราวเอาไปใช้จังหวะที่บางบางครั้งมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจในครอบครัวหรืออะไรก็ตาม หรือกำลังรอรถเพื่อจะขายหรืออะไรก็ตาม เราเอาไปใช้เพื่อ ความปลอดภัย เราไม่ได้เอาปีไปใช้ความปลอดภัย เราใช้โครงสร้างยางเพื่อความปลอดภัย วันนี้เอาไปใช้เอาไปบอกต่อ อาสายไหมออโต้สามเก้านะ มีแต่ความรู้ให้ไม่ได้มีอะไรมากมาย มีทั้งค้าส่งค้าปลีก แต่ไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญคือโครงสร้างยางที่คุณใช้ได้แล้วเอาไปใช้ได้ได้ใช้ได้จริง วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้บอกต่อแนะนำนะ หรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ ถ้าอยากได้ตัวไหนอะไรยังไง เราสามารถที่จะมาอ่าทำคลิปในครั้งต่อไปได้นะครับ วันนี้ผมปอสายไหมออโต้สามเก้าขอลาไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ